Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องมันนี่นะครับ น้องมันนี่เนี่ยเคยเดินกับเจ้าของไปแล้วนะครับ มีทำความเข้าใจกันนะครับ บอก position บอกตำแหน่งว่ามอนอ่าคนนี้คือใครมันนี่ต้องเข้าใจนะ ต้องไม่รังแกนะ แล้วให้มันนี่นะครับเริ่มศรัทธาในตัวเจ้าของนะครับ ในเมื่อเลยเมื่อเราสอนนะครับให้เจ้าของเนี่ย จัดการนะครับ manage มันนี่แล้วเรามาดูวันนี้นะครับ จะสอนให้ น้องมันนี่เนี่ยมีสมาธิอยู่กับเจ้าของมากขึ้นด้วยคำสั่งพื้นฐานง่ายๆครับ นั่งคอยและหมอบคอยครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
ลองสังเกตตอนเจ้าของเดินกลับเข้ามานะครับ มันนี่จะมีการรับรู้นะครับ มีการใส่ใจแล้วก็มองเจ้าของนะครับ โดยที่เราไม่ได้ขนมล่อนะครับ ลองดูนะครับว่า concentrate และ attend เนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะมาจบอยู่ที่ตัวเจ้าของนะครับ ถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าแววที่มันนี่จะรับรู้ได้ครับ จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ก็คืออยู่กับการขยันซ้อมแล้วก็จังหวะอย่างเดียวละครับ
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?